เร็งต่อมน้ำเหลืองคือโรคที่มีเนื้องอกร้ายชนิดหนึ่งเกิดขึ้นที่ต่อมน้ำเหลืองหรือโครงสร้างของต่อม ซึ่งระบบน้ำเหลืองก็จะเป็นระบบหนึ่งของภูมิคุ้มกัน ประกอบไปด้วยอวัยวะน้ำเหลืองได้แก่ม้ามและไขกระดูก ซึ่งภายในอวัยวะเหล่านี้จะเต็มไปด้วยน้ำเหลือง มีหน้าที่นำสารอาหารและเซลล์เม็ดเลือดขาวไปทั่วร่างกาย และเมื่อเซลล์เม็ดเลือดขาวเหล่านี้เกิดความผิดปกติ จึงจะทำให้เกิดเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองขึ้นมา มะเร็งต่อมน้ำเหลืองนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ เพราะต่อมน้ำเหลืองมีอยู่ทั่วร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นคอ รักแร้ ข้อพับแขน ข้อพับขา ช่องอกหรือช่องท้อง แต่ยังไงก็ตามเซลล์ต่อมน้ำเหลืองก็ยังอยู่ตามอวัยวะต่างๆของร่างกายด้วย ไม่ว่าจะเป็นลำไส้หรือกระเพาะ จึงสามารถเกิดมะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้หมดทุกที่นั่นเองครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองยังไม่ทราบแน่ชัด แต่จากการคาดการณ์เบื้องต้นพบว่ามีปัจจัยเสี่ยงดังนี้ หนึ่ง ปัจจัยทางเคมี วัตถุทางเคมีที่อาจก่อให้เกิดมะเร็ง เช่น สารปราบศัตรูพืช น้ำยาย้อมผม สอง ปัจจัยทางภูมิคุ้มกัน ผู้ที่มีสมรรถภาพภูมิคุ้มกันลดลง เช่น โรคเอดส์ การปลูกถ่ายอวัยวะ และโรคไขข้ออักเสบครับ สาม ปัจจัยทางพันธุกรรม การเกิดมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนั้นมีความชัดเจนที่เกิดมาจากพันธุกรรมทางครอบครัว เช่น พี่น้องอาจเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองตามลำดับ หรือเป็นพร้อมกัน สี่ สาเหตุจากไวรัส การติดเชื้อไวรัส เช่น ไวรัส เอช ไอ วี ซึ่งอาการของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมีดังนี้ จะพบก้อนที่บริเวณต่างๆของร่างกาย เช่น คอ รักแร้ ขาหนีบ โดยก้อนเหล่านี้จะไม่มีอาการเจ็บ ต่างจากการติดเชื้อที่จะมีอาการเจ็บที่ก้อนเนื้อ มีไข้หนาวสั่น มีเหงื่อออกมากในตอนกลางคืน เบื่ออาหาร น้ำหนักลดเร็ว อ่อนเพลียโดยไม่ทราบสาเหตุ ไอเรื้อรัง หายใจไม่สะดวก ต่อมทอนซิลโต ปวดศีรษะ ซึ่งอาการนี้มักพบบริเวณต่อมน้ำเหลืองในระบบประสาท แต่บางครั้งการคลำเจอก้อนก็อาจจะไม่ใช่มะเร็งเสมอไป เพราะอาจเป็นเรื่องของการอักเสบการติดเชื้อ หรืออาจเป็นโรคอื่นๆที่ไม่ใช่มะเร็งก็ได้ครับ โดยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองสามารถรักษาให้หายขาดได้ ถ้าไม่ได้อยู่ในระยะแพร่กระจาย จึงควรหมั่นสังเกตตัวเองอยู่เสมอ หากคลำเจอก้อนเวลาอาบน้ำก็ควรรีบไปพบแพทย์ เพื่อที่จะได้รักษาได้ทันท่วงที สำหรับระยะของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแบ่งออกเป็นสี่ระยะดังนี้ ระยะที่หนึ่ง พบมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเพียงตำแหน่งเดียว เช่น บริเวณลำคอด้านซ้าย หรือบริเวณรักแร้ด้านขวา บริเวณใดบริเวณหนึ่ง ระยะที่สอง พบมะเร็งต่อมน้ำเหลืองตั้งแต่สองตำแหน่งขึ้นไป แต่จะต้องอยู่ด้านเดียวกันของกระบังลม เช่น บริเวณคอด้านซ้ายและคอด้านขวา หรือคอซ้ายกับรักแร้ซ้าย ระยะที่สาม พบมะเร็งต่อมน้ำเหลืองทั้งส่วนบนและส่วนล่างของกระบังลม เช่น มีต่อมน้ำเหลืองโตที่รักแร้ร่วมกับขาหนีบ ระยะที่สี่ โรคจะกระจายออกนอกระบบน้ำเหลือง เช่น เกิดที่ไขกระดูกหรือเนื้อเยื่ออวัยวะอื่นๆ
สวัสดีค่ะ อ่า อมรรัตน์ชูพันธ์นะคะ รุ้งค่ะ รุ้งนะคะ อ่า รุ้งเองเนี่ยเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อ่า วันนี้นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มา อ่า แชร์คลิป อ่า ให้ทุกคนได้ได้ทราบว่า อ่า รุ้งเนี่ยเคยเป็นอะไรมาก่อนนะคะ คือตัวรุ้งเองเนี่ย เริ่มเรื่องน่ะ คือรุ้งอ่ะ เริ่ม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 อ่ะ คือรุ้งอ่ะ เมื่อประมาณปีห้าหนึ่งนะรุ้งอ่ะเป็น ก้อนขึ้นมา ที่จักระแล้ด้านซ้าย ข้างฝั่งนี้ค่ะ ด้านซ้าย แล้วก็ แอบไว้ปีหนึ่งไม่กล้าบอกใครเพราะว่ากลัวเพราะที่บ้านเนี่ยเป็นมะเร็งกันทั้งบ้าน ทีนี้พอว่าประมาณสักสองปีผ่านมาขึ้นมาขึ้นที่คอฝั่งนี้นะคะมาขึ้นที่คอฝั่งนี้แล้วก็ ไปที่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอตัดชิ้นเนื้อไปพิสูจน์ก็บอกว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะระยะที่สาม แล้วก็ย่างปาก ย่างที่สี่นะคะกระจายลงปากมดลูกเนี่ยสี่เซน ทีนี้รักษามาเยอะหลายที่มาก อ่าทีนี้พอวันหนึ่งเนี่ยประมาณปีอ่า อ่าห้าสี่ที่ว่ารุ้ง ยุติการรักษาจากโรงพยาบาลเพราะว่าตอนนั้นน่ะเราไม่ไหวละ เราเป็นเยอะมากแล้วคือตอนนั้นจะเดินไม่ได้แล้วค่ะขามันจะบวมหมดเนื่องจากว่ามีต่อมน้ำเหลืองที่ขาหนีบขึ้นมาสองก้อนมันเดินไม่ได้ ทีนี้ก็เลยหมอจากที่โรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยค่ะยุติการรักษาเขากลับมาอยู่บ้านแล้วก็มาบวชชีที่วัดนะคะบวชชีมาประมาณสี่ปี แต่ก็ถามว่าเราใช้ชีวิตในวัดเนี่ย ได้สะดวกไหมก็ไม่สะดวกเลยเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถเดินไปทำวัดเช้าวัดเย็นกับ เพื่อนแม่ชีด้วยกันที่ที่ศาลาการประเรียนที่ศาลาได้เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถเดินได้เหมือนคนอื่นเราต้องอาศัยในการนั่งปฏิบัติอยู่ในห้องในกุฏินะคะแต่ทีเนี้ย มันเหมือนว่า คนมันไม่ถึงที่จะตายอะค่ะพอวันหนึ่งเนี่ยประมาณปีห้าเก้าได้มาเจอกับทีมงานนะคะของผลิตภัณฑ์ ที หกสิบ นะคะสารบำบัดเซลล์ตัวนี้ เขาอะมาแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ให้ทานให้ให้ให้ลองดูนะคะก็เลยลองลองลองศึกษาดูนะคะลองเข้าไปศึกษาดูเพราะว่าอ่า ลองทานไปประมาณสักสามชุดนะคะก้อนที่คอตรงนี้ค่ะมันเริ่มจะยุบ ก็เลยคิดในใจว่าเออนะเรามีบุญแล้วเราได้เจอผลิตภัณฑ์ที่มันกินแล้วมันตอบโจทย์แล้วมันดี ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราจากที่เราเดินไม่ได้ เราก้อนที่ขาหนีบสองข้างนี่ค่ะมันเริ่มจะยุบแล้วก็เริ่มเดินได้ ก็ทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้ค่ะก็ไป หาหมอที่โรงพยาบาลตอนนี้หมอนัดปีละครั้งแต่ไปตรวจเชื้อมะเร็งแล้วก็ตอนนี้คือปกติไม่มีเชื้อมะเร็งเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังทานอยู่ค่ะถามว่าทำไมถึงยังทานเพราะว่ากลัว คือที่กลัวค่ะเพราะว่าเราเคยผ่านณจุดที่ว่าเรา ทุกข์ทรมานมาก่อน ตอนนี้พอเรากินเราเจอสินค้าเจอผลิตภัณฑ์ที่มันดีๆ กินแล้วมันมันมันดีอ่ะมันดีแล้วทีนี้เราทำไมมาถึงจะไม่ทานต่อตอนนี้ก็ทานมาทุกวันทุกวันทุกวันตอนนี้บอกเลยว่าไปหาหมอเนี่ยนุ้งจะมีแบบรองแพทย์นะคะหมอจะบอกว่าไม่มีเชื้อมะเร็งแล้วนะคะอ่าและทีนี้ถ้าเกิดว่า วันนี้ที่ได้มาพูดให้ทุกคนได้ฟังเพราะว่าจะเป็นวิทยาทานได้ได้บอกบุญต่อว่า อยากให้ทุกคนอ่ะเข้ามา ศึกษา เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ที หกสิบ ดูว่า อ่ามันเป็นยังไงนะคะมัน ไม่ใช่อ่าอ่า แค่อ่านเสริมแต่มันเป็นอาหารเซลล์ที่เข้าถึงระดับเซลล์นะคะจะไปฟื้นฟูเซลล์ทุกคนที่ได้ทานสินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะบอกได้เลยว่า ทานปั๊บเนี่ยจะรู้เลยว่าอาการที่ของคุณที่เซลล์มันเสื่อมนะคะมันจะหายไปเรื่อยๆหายจนว่าคุณไม่รู้เลยมันหายไปตอนไหนขนาดรุ้งเองรุ้งยังงงว่าเอ๊ะ ไอ้ก้อนเนี่ยที่มันเป็นอยู่เยอะมากไอ้ที่มดลูกที่มันเป็นเนื้องอกมันสี่เซนนะคะมันขับออกมาเนี่ยเป็นเนื้อเป็นก้อนมีเลือดปนหนองออกมาเลยค่ะนะคะและแผลที่คอนะคะตรงนี้ค่ะเนี่ยจากอะไรก็มีแผล ยิ่งกินนะคะยิ่งยิ่งกินยิ่งกินผลิตภัณฑ์ตอนนี้ยิ่งกินแล้วมันยิ่งขับออกนะคะขับออกมาเลยขับออกจนว่าตอนนี้แผลจะเรียดหมดเลยนะคะมดลูกก็ไม่มีเนื้อก้อนเนื้ออยู่แล้ว อ่าวันนี้อยากให้ทุกคนมาเปิดใจ นะ ให้ทุกคนช่วยกันแชร์นะคะช่วยกันแชร์เพื่อจะได้บุญนะคะบอกต่อให้คนได้รู้ถึงผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะตรงนี้ โอเคค่ะอ่า